สวัสดีค่ะ วันนี้แก้วก็จะมาแนะนำวิธีสร้างลิงก์สร้าง QR code นะคะ สร้างภาพ QR code จากลิงก์ห้างมูมอล ก็คือเราจะเอาลิงก์ห้างไป generate เป็น QR code นะคะ เพื่อไปใช้ตั้งตามร้านค้าของเราแล้วให้ลูกค้าของเราเนี่ย ผู้ที่มีร้านค้ามีตลาดนัดแผงลอยนะคะ เอาลิงก์ห้างมูมอลไป generate เป็น QR code ได้เลย หลังจากนั้นเวลาเราเปิดร้านเราก็เอาไปตั้งที่ร้านเราให้ลูกค้าเนี่ยสามารถสแกน QR code เข้ามาที่ห้างมูมอลเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมโหลดตรงนี้นะคะ โหลดแอป QRGen ตัวสีเขียวๆตัวนี้นะคะ QRGen โหลดมาติดตั้งก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไปเอาลิงก์ห้างมูมอลของเรามานะคะ มาทำ QR code ที่แอปQRGen นะคะ แก้วก็จะไปเอาลิงก์ห้างนะคะ ลิงก์ห้างมูมอลของเรานะคะ แก้วเลือกแบบอัตโนมัติแชร์ไปที่ LINE ก่อนนะคะ แชร์ไปไว้ที่ LINE ก่อนนะคะ โอเคนะคะ แก้วก็จะแชร์ไปที่ LINE ก่อน หลังจากนั้นเราก็ไปเอาลิงก์ห้างที่ LINE มาเราก็เข้าไป Copy Link นะคะ นี่เลยนะคะ กดคัดลอกลิงก์ กดคัดลอกลิงก์ เลือกเอามาเฉพาะตัวสีฟ้าก็ได้นะคะ เริ่มต้นที่ HTTP นะคะ เริ่มต้นตรง HTTP กดแช่ไว้นะคะ แล้วคัดลอกเฉพาะตัวสีฟ้านะคะ ลิงก์จะไปหมายถึงตัวสีฟ้านะคะ เราก็เอาลิงก์ที่เราคัดลอกมาจากไลน์นะคะ มาทำสร้าง QR code generate QR code ที่แอป QRGen นะคะแอป QRGen ตัวสีเขียวๆนะคะ เราลบข้อความตรงนี้ออกก่อนนะคะ แล้วเราก็กดแช่ไว้นะคะ ให้ขึ้นมาแล้วเราก็กดวางนะคะ เท่านี้ลิงก์ห้างมูมอลที่แก้วก๊อปมาจากไลน์ก็จะมาอยู่ อย่าลืมนะคะ จุดสำคัญคือเราต้องเริ่มต้นด้วย HTTP นะคะ ไม่ใช่เริ่มต้นด้วยตัวอื่น ตัวสีดำๆไม่ต้องเอามานะคะ ให้เริ่มที่ HTTP แล้วเลื่อน cursor ไปให้สุดอยู่บนสุดนะคะ จากนั้น generate คลิกคำว่า generate นะคะ เราก็จะได้ QR code มานะคะ พอได้ QR code มาให้เรากดแช่ไว้นะคะ กดแช่ไว้เสร็จนะคะ กด yes นะคะ ภาพ QR code ตัวนี้จะถูกไปเซฟเก็บไว้ในแกลเลอรี่เลยนะคะ เมื่อเราได้ QR code แล้วทีนี้เราจะตรวจสอบว่า QR code ที่เราสร้างเนี่ยใช้ได้จริงหรือเปล่านะคะ แล้วลิงก์ถูกหรือเปล่านะคะ เนี่ยนะคะ เราก็มาเลยนะคะแก้วก็จะพาไปทดสอบว่า QR code ตัวนี้ถูกต้องไหมนะคะ เป็น QR code ของแก้วที่สร้างไว้เมื่อกี้นี้ไหม โดยการเข้าไปที่ LINE นะคะ เข้าไปที่ LINE เหมือนเราสแกนเช็คอินโควิดนะคะ เราเข้าไปที่ LINE ก่อน นะคะ พอมาตรงหน้าแชทเห็นไหมคะ จะมีช่องเนี่ยสี่เหลี่ยมตรงนี้ค่ะ ให้เราคลิกเข้าไปแล้วเขาจะให้เราเลือกรูปภาพ QR code มานะคะ แก้วก็ไปเลือก QR code ล่าสุดที่แก้วทำไว้เห็นไหมคะ ก็มาแล้วด้านบนเห็นไหมคะ ด้านบนเราจะเห็นลิงก์ห้างมูมอเป็นสีฟ้าๆมาแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวแก้วขออีกครั้งหนึ่งนะคะ ลิงก์ห้างมูมอมาแล้วเราก็แตะตรงลิงก์สีฟ้าๆนะคะ เพื่อที่เข้าไปเห็นไหมคะ เวลาลูกค้าเราเนี่ยเขาสแกน QR code สมมุติว่าเรามีร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วเราตั้ง QR code ไว้ที่หน้าร้าน พอลูกค้าสแกน QR code เราปุ๊บเนี่ยเขาจะติดลิงก์ห้างมูมอเราทันทีเขาก็ต้องลงทะเบียนด้วยเบอร์มือถือแล้วขอ OTP ถูกไหมคะ ทีเนี้ยแก้วจะพามาดูว่า พามาทดสอบว่าหลังจากเราสร้าง QR code เมื่อกี้นี้แล้ว ถูกต้องไหมใช้ได้ไหมเราก็ต้องทดสอบแบบนี้นะคะ แล้วลิงก์เป็นลิงก์ห้างเราหรือเปล่า เราก็กดตรงด้านบนที่เป็นจุด3จุดเมื่อกี้นะคะ แล้วก็แชร์ลิงก์ออกไปในไลน์ก็ได้นะคะ ก็แชร์ไปที่ไลน์เพื่อนเราหรือไลน์ใครก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเห็นไหมคะ ลิงก์เมื่อกี้ที่เราแชร์ไปก็จะมาที่ไลน์แล้วเราดูที่ลิงก์นะคะ เห็นไหมคะ ลิงก์ที่แก้วแชร์มาล่าสุดเห็นไหมคะ เขาจะมี เลขรหัสมูมอติดมากับลิงก์เห็นไหมคะ เป็น TA 03ตัว21 ก็แสดงว่าเป็นลิงก์ของแก้วถูกต้องแล้ว นี่คือวิธีการ test ว่าQR code ที่เราสร้างอ่ะใช้ได้ไหม แล้วใช้ได้แล้วเนี่ยถูกลิงก์ห้างหรือเปล่านะคะ ต้องเช็คด้วย เพราะบางทีเราไปสร้างแล้ว ลิงก์กลายไปเป็นลิงก์ห้างของคนอื่น